ลองให้คุณพ่อเป็นคนท้อง1 วัน
เอาจริงดิ
ไอ้ที่รักไปฉี่ไปปวดฉี่
ให้ลุกขึ้นเหรอ
ปวดฉี่แล้วไปฉี่ไปฉี่
มันออกไม่ได้เออ เล็ก
ไม่ได้คนท้องเอาห้ามทำ
ว้าย
อะไรแกล้งมันเนี่ย
ไม่ได้แค่ขึ้นไม่ได้
แล้วนมหนักไหม
หนักแสดงว่าเราต้องออกข้างนี่เหรอเวลาขึ้นอ่ะแล้วเราขึ้นไง
ถูก เอียนลุกก่อนลุก
มาละทุกคนครึ่งหนึ่งละ
โอ้ ตาย ลูกกูตายแบบนี้ลูกกูตาย
ช่วยกูด้วยขึ้นไม่ได้ปวดฉี่
เอาเราจะเอาอย่างนี้ ทำไมต้องโอ๊ย
โอ้ยเธอมันกว่าจะลุกได้ก็โอยนั่งก็โอย
ตอนนี้ให้ความเหนื่อยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่รัก
โอ้ให้10เลยเต็ม10เนี่ย
หรอ
เธอทนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เอาจริงๆเนี่ยคนท้องเนี่ย ดูเอาว่าคุณแม่เสียสละแค่ไหนเธอทาท้อง
อ๋อมีทาครีมท้องด้วย
เดี๋ยวแตกลาย เนี่ยเอิญบำรุงท้องนะทุกคนนะครีมไดเม่ จริงๆจริงๆเนี่ยอันเนี้ยคือทาหน้าสิวจะได้ไม่ขึ้นนะไป
คนท้องใช้ได้
คนท้องใช้ได้ด้วยไป
โอเค
อะไร
ทำไมเป็นอย่างนี้
อย่ามาจับลูกพี่นะ
นี่น้องได้ไหมหรอ
มีน้องไดเม่ เป็นไงล่ะ
ทำถึงเกิน
ทำถึงไหมลี่เดี๋ยวเหมยลี่ต้องไปลองเป็นคนท้อง1 วันนะ
เอาเหรอทุกคนอยากเห็นไหมอ่ะไปดูที่ช่องเหมยลี่เลย
โอ้
อ้าวน้องคิวท้องเหรอ
ครับ ผมอยากกินทะเล
ทะเลอะไรครับ
มีอะไรให้น่ากินไหมไอ้คนท้องกินไม่ได้ทะเลอ่ะ
กินได้แต่ต้องสุก
เขากินได้เหรอ
กินได้แต่ต้องสุก
อ๋อ โอ้ยชีวิต
หัวเราะถึงดังมา
อ๋อคนแม่หิวเว้ย
อะไร
อ๋อทำไม
โนค่ะ กินไม่ได้ค่ะ
เอาอยากกินน่ะ
ไม่ได้ค่ะน้ำมะพร้าวนมค่ะ โปรตีนค่ะ
โอ้โอ้
เพื่อลูกเพื่อลูกนะคะคิวเพื่อลูกขอพูดหน่อยวันนี้หนักไหม
อยากกินอ่ะ ถามว่าหนักไหมหนักแล้วเหนื่อยมาก
แล้ว
ทรมาน
ทีนี้เธอเข้าใจเขาไหม
เข้าใจแล้ว
แล้วยังไงต่อ
ขอบคุณนะที่เสียสละให้เขาให้กับลูกของเขา อดทนอีกสักเดือน2 เดือนก็จะคลอดแล้วตอนเนี้ยเอาตอนนี้เลยได้ไหมคลอดให้กูเลย มึงทำคลอดให้กูเลยกูไม่ไหวแล้ว
อ่ะ